วันนี้เป็นเรื่องดี เป็นสัญญาณที่ดีที่ผมจะพยายามพูดบ่อย และกระตุ้นสนับสนุนให้มันเกิดขึ้นในสังคมซุนนี อาจารย์ชาฟีอี นภากร ท้ายคุตบะห์ได้ขอดุอา บอกว่า اللهم لعن من سب النبي والصحابة وأمهات المؤمنين โอ้อัลลอฮ์ได้โปรดสาปแช่งคนที่ด่าทอนบีและซอฮาบะห์และบรรดาอุมมะฮาติลมุอ์มินีนคือภรรยาของท่านนบีทั้งหลายอันนี้ถือว่าเป็นการแสดงจุดยืนที่ชัดเจนแต่เราต้องการมากกว่านี้พี่น้องเจออาจารย์ชาฟีขอบคุณท่านด้วยนะบอกว่าขอบคุณท่านที่ท่านได้ประพฤติปฏิบัติสมเกียรติแห่งความเป็นผู้ใหญ่เป็นผู้นำสังคมที่รู้อะกีดะห์ที่ถูกต้องที่เคยสอนหลายยุคหลายรุ่นมาแล้วว่าชีอะห์นั้นเป็นอย่างไรขอบคุณท่านและขอให้ท่านได้ยืนหยัดในแนวทางนี้และท่านจะเป็นวีรบุรุษคนหนึ่งคนสำคัญในสังคมต่อไปครับ